อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนุริยะคงแก้ว และเด็กหญิงสธิดากิมประเสริฐ ม สองทับสี่ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมาทำ Photoshop เรื่องสร้างภาพวาดในฝันนะคะ อย่างแรกเราเข้าไปที่ Photoshop ค่ะ เปิดไฟล์ภาพที่ต้องการ
ใช่
จากนั้นก็ Copy Layer นะคะ
เดี๋ยวนี้ได้ก็ต่อ
โดยเลือก Background ค่ะ แล้วกดคีย์ Ctrl J จะได้ Layer หนึ่งนะคะ
ตรงไหน
Copy Layer โดยเลือก Layer หนึ่ง แล้วกดคีย์ Ctrl J จะได้ Layer หนึ่ง Copy นะคะ
อ๋อไม่เกี่ยว
ปรับความเบลอให้ภาพโดยคลิกเลือก Layer Layer หนึ่ง แล้วเลือกคำสั่ง Filter Blur Gaussian Blur กำหนด Option อาจใช้ค่า อาจใช้ค่า Radius ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า พิกเซล ขึ้นอยู่กับขนาดของภาพนะคะ ปรับ Blend Mode ของ Layer หนึ่ง เป็น Decart นะคะ ปรับความเบลอโดยเลือก Layer หนึ่ง Copy แล้วเลือกคำสั่ง Filter Blur Gaussian Blur Blur นะคะ แล้วก็กำหนดค่า Radius เท่ากับ สิบ พิกเซล ปรับ Blend Mode ของ Layer หนึ่ง Copy เป็น Overlay Overlay และปรับค่า Opacity เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกเครื่องมือ
อ๋อรู้ละของ
Blend แล้วกำหนด Option นะคะ ซูมขยายภาพให้เห็นบริเวณที่ต้องการชัดเจนแล้วระบายมาบริเวณดวงตาทั้งสอง คิ้ว ปาก หรือส่วนอื่นๆนะคะ ที่ต้องการปรับภาพให้เข้มขึ้น รวมเลเยอร์ทั้งหมด โดยคลิกขวาที่เลเยอร์ใดเลเยอร์หนึ่ง แล้วเลือกคำสั่ง Filter Image กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ